สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้ย่าหนิงก็จะให้ ข้าวเจ้าหมาน้อยนะคะ จุ๊บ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 ฟัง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 ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วโอ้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 อ้าวอ้าวหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วอ้าวหิวแล้วหิวแล้วอ้าว เนี่ยกินเอ้า ไม่เห็นหรือข้าวนะกินกิน อ้าวยังไม่เห็นข้าวเลยเอาเอาเอา เอา กินไม่เป็นหรือยังไงนี่ เอากินเป็นแล้วเอาเอากินกินกิน นี่นี่ อืม นี่ไอ้ตัวนี้กินไม่เป็น อืมกินไม่เป็น เอากิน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  กินกินกินเร็ว เข้าไปกินเข้าไปกิน ฮะ กินแล้วกินแล้ว นี่กินแล้วกินแล้วกินแล้ว อืม เอาเอากินกินกิน เอา ตัวไหนกินเป็นตัวไหนก็กินตัวไหนกินไม่เป็นก็ไม่เป็นเอา กินกินกินไอตัวนั้นกินไม่เป็น อืม เอาเอาเอา ตอนนี้มีอยู่หกตัวนะคะ ที่แปดตัวนั้นเขาก็เอาไปก่อนแล้วนะคะ ไปสนิมสนิมไปเอาข้าวนม เข้าไปเอานมให้ลูกกินเร็ว เร็วสนิม มาสนิม มานี่เร็ว มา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 เอานมให้ลูกกินเร็ว มา อืม ไอ้พวกนี้ตัวไหนกินข้าวเป็นก็กิน ส่วนตัวไหนกินข้าวไม่เป็นก็ไม่ได้กินเอ้า อืมไอ้ สองตัวนี้กินเป็นจังเลย อ่าสองตัวนี้กินเก่ง ไอ้ตัวนี้กินเป็นไหมเนาะลุ้นลุ้นลาเจียวกินเป็นไหมลุ้นลุ้น อ่ะลาเจียวก็เริ่มเลียแล้ว อ่ะลาเจียวเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะกินเป็นแล้วลา อ่าลาเจียวเริ่มแล้ว เริ่มเลียแล้ว อืม เริ่มเลียแล้วนี่ ดูสิจะกินหมดไหม อืม ไอ้ลาเจียวกินไม่เป็นเลย อ้าว โอ้กินเก่งแล้ว เริ่มกินเก่งแล้วนี่ อืมแน่นกินเป็นแล้วกินข้าวเป็นแล้ว ต้องหัดให้กินแบบนี้ก่อนนะคะ หัดให้หมาน้อยกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อข้าวต้มนะคะ ทำข้าวต้มให้หมาน้อยกิน อืมนี่เริ่มกินเป็นแล้ว ไอตัวลาเจียวเริ่มกินเป็นแล้วไอตัวลาเจียวก็เข้าไปกินกับเพื่อนแล้ว โอ้โหแต่ตัวนั้นกินเก่งมากเลย อืม อ้าวไอตัวนี้ไปขี่คอไอล่าเจียวโอ้ย อืม เหลืออยู่หกตัวนะคะ สองตัวนั้น ก็มีเจ้าของเขามาเอาไปกินนมนะคะเขาจองไว้ค่ะเขาก็เอาไปกินนมนะคะตอนเย็นเขาก็เอากลับมาหาเพื่อนนะคะ นี่ ทำข้าวให้หมาน้อยกินนี่ โอ้โห รู้สึกอิ่มแล้ว หมดเกลี้ยงเลยเห็นไหมนี่ อืมไอ้ลาเจียวก็ เข้าไปกินด้วย อืม เริ่มกินข้าวรู้จักกินข้าวแล้ว นี่หมดเกลี้ยงเลย แย่งกันกินคงจะน่าอร่อยนะคะ ค่ะกินตัวเดียวไม่อร่อยหรอกถ้าแย่งกันกินนี่โอ้โห หมดเกลี้ยงเลย เห็นไหมล่ะ กินอะไรอะไรก็อร่อยนะคะถ้าแย่งกันกินนะคะ อ่าไอตัวนี้สองตัวนี้อิ่มเลยนี่ อิ่มแล้ว ยังเหลือไอ้สี่ตัวนี้ เนี่ยที่แรกไอ้ล่าเจียวกินไม่เป็นตอนนี้กินได้เป็นแล้วรู้จักกินแล้ว โอ้โหพอรู้จักกินนะคะเข้าไปกินในกลาง กลางชามเลยนู่น อะไรไอ้ตัวนี้ตกขี้ตกใจจังเลย โอ้โห โอ้โห ขี้ตกใจขี้ร้องไอ้ตัวนี้ โอ้โหไอ้ลาเจียวเข้าไปอยู่ที่กลางชามเลย นู่น สนิมมาให้ลูกกินนมเลยสนิมเร็ว มาสนิมมา สนิมไปให้ลูกกินนมไป ไปลูกไม่กินเยอะหรอกลูกได้กินข้าวแล้วไปให้ลูกกินนมไป ไปสนิมไป ไปเข้าไปให้ลูกกินนมไป ไป เร็ว โอ้นอนเฉยไม่ลูกกินนมเลยเหรอข้าวก็ให้กินอิ่มแล้วนะ อ้าว ไปให้ลูกกินนมไป ไปไปไปมามามา มาสนิมมา มาสิอย่าพูดยาก สนิมไปให้ลูกกินนมเร็ว ไป ไปไปเข้าไปให้ลูกกินนมไป ไป ไปเข้าไปให้ลูกกินนมไป ไปไปเข้าไป ไปให้ลูกกินนมไป ไม่ให้กินยังไงไปไปลูกให้กินนมไป ไปสนิมไป เข้าไปลูกกินนม โอ้โหไม่ยอมเลย อ้าว ให้ลูกกินนมสิ นี่ลูกร้องแง่แง่แง่อยากกินนมแล้วน่ะ อะ เห็นไหมลูกแย่งกันกินข้าวเกลี้ยงเลย นู่น หมดเกลี้ยงเลยเห็นไหม โอ้ เดี๋ยวจะทำให้กินอีก เดี๋ยวทำข้าวต้มให้กินอีกโอ้โห ไอ้เจ้าลายเจียวติดใจเลยเข้าไปอยู่ในกลางชามเลย นู่น สนิมก็เฉยเลย ไม่ยอมให้ลูกกินนมเลยก็ต้องเอาข้าวนะคะเสริมให้กินนะคะ โอ้โหเฉยเลย เดี๋ยวจะทำข้าวให้กินอีกก่อนเนาะ โอ้โหหมดเกลี้ยงเลยอือหืออืออืออือ เอาเอาให้ใหม่เอาให้ใหม่หมดเกลี้ยงเลยเอาให้ใหม่เอาให้ใหม่ อ่ะอ่ะอ่ะ ให้ใหม่ให้ใหม่ ให้ใหม่ให้ใหม่ลาเจียวมามามากิน มามามา กินใหม่ลาเจียว ลาเจียวมามา อ้าวไอ้ลาเจียวไม่เห็นข้าวอีกแล้ว โอ้มันจะเห็นได้อืม ไอ้ลาเจียวเว้ย เพื่อจะเห็นข้าวได้เขากินไปหมดแล้ว เอาลุ้นลุ้นมามามา ดูสิ อ้าวหมดแล้วอ้าว จะได้กินกับเขาไหมเนาะ อ้าวนะคะแย่งกันกินอีกแล้วนะคะ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ